หลังนี้เป็นหัวกลมๆครับ หัวปักๆอยู่บ่ อุ้ย ปุ่นปุ่นอุ้ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งห้อยมันตีครับ สิอยู่ให้บ่ อยู่ให้บ่ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาใหญ่แท้ครับ โอ้ดึงแห้งว่ะ น่าจะปลาคอครับเพราะว่าห้อยตีเป็นเวิ้งเลย มันขึ้นได้บ่เนาะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดครับ เอา นี่ครับ หัวจมครับผมบอกเลยว่าผมขี่รถไล่น้ำคู่ข้องผมเดี๋ยวลงมาบ่มีหลังใดจมเลยครับหลังนี้เนี่ยบ่เห็นครับ จมครับดึงอยู่พี่น้อง พุ่นเนาะพุ่นพุ่นโอ้ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งห้อยมันตีครับ สิอยู่ให้บ่ อยู่ให้บ่ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาใหญ่แท้ครับ โอ้ดึงแห้งว่ะ น่าจะปลาคอครับเพราะว่าห้อยตีเป็นเวิ้งเลย มันขึ้นได้บ่เนาะ นั่นอีหลี อีหลี อุ้ย อีหลีครับอีหลี นี่ ปลาคออีหลีพี่น้อง โอ้ เปีย นี่ครับ เหยื่อเป็นเหยื่อใส่เดือนครับผม ในปลาคอตัวหนึ่งก็สิมีตัวเดียวนี่ละผมว่า เพราะว่าผมรอยามมา หมดแล้ว รอยามมาแบบว่าอันขี่มอไซค์นี่ครับมันทางเทิงมันเป็นถนน ผมก็ขี่มาผมก็แนมเบิ่งแนมเบิ่งครับ นี่ครับ แต่ว่าหลังนี้ก็ โอเคอยู่ครับมานอยู่ แต้มหนึ่งแล้วนี่ครับ โอ้มัน สิตัวใหญ่กว่านี้อยู่แต่ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคครับเหยื่อใส่เดือนของเฮา เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งอีกครับผม สิมานอีกบ่นี่น่าจะมีห้อยดึงครับนี่ครับเพราะว่ามีอันนี้มาพันครับ แต่ว่าบ่อยู่ครับ โอ้ห้อยพันเกี่ยวๆครับปลาไหล แม่นแท้ ปลาไหลหน่อยครับ นี่ครับ สายเกี่ยวเลย สายหมุนเลยครับ นี่ครับ บ่อยู่ครับหลังนี้เป็นหัวกลมๆครับ หัวปักๆอยู่บ่ อุ้ย ตาเสียดายแท้ ปอดตัวพี่น้อง โอ้โหตัว ปอย ลุกไงครับ ลงไปพันใหม่ขึ้นบ่ได้ซั่นแหล้ว เห็นแต่หัวปักๆ ขึ้นหายใจบ่ได้ครับ เรียบร้อยเลย นี่ ลุกไงครับ โอ้ แต่จะได้ เอามันตัวน้อยๆครับ ลูกข้องว่ามันไข่สมบ่นี่ เอาย่างกี่ลายกับสองแต้มหมดแล้วครับ คุณครับ นี่มันไงกับซ้ำแขนหมดแล้วผมว่าเพีย บนแขนผมกับปลาดุก นี่ครับ อยู่ ดุกใหญ่
นี่ครับพี่น้องผลงานได้2แต้มครับปลาดุกใหญ่ก็ปลาคอครับ <laughs> ปลาดุกใหญ่ก็ปลาคอครับ ฮะ เบ็ด นั่นครับ เบ็ดประมาณ30หลังครับใส่อ้อมในหนองในคลองครับผม แต่ว่ามันบ่ เมื่อคืนฝนตกครับผมฝนตกหมดคืนครับ ก็เลยได้มา2แต้มครับยามรอบแรกบ่มีหยังเลยครับผมเหยื่อบ่หมดจักโตครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ มาอยู่2แต้มครับผมถึงใจคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้คือเก่าครับสิบ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ อายุได้กินครับผม